trick ติดปีกที่น้องๆจะฟังแล้วเอาไปใช้
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบ part ของเรากับ part คนอื่น
เป็นตัวของตัวเองค่ะ เป็นธรรมชาติดึงจุดแข็งของเรามาใช้ทำให้กรรมการประทับใจค่ะ
ให้ยิ้มเยอะๆค่ะ พยายามทำตัวเองให้fit in กับสายการบินที่เราไปสมัครดูว่าเขาชอบคนแบบไหน อยากได้คนเป็นแบบ friendly หรือว่าอยากได้คนที่ค่อนข้างแบบ maturity ดูเป็นผู้ใหญ่
ลองทำใจสบายๆก่อนสัมภาษณ์นะคะ อาจจะลองคุยกับเพื่อนที่ไปสัมด้วยกัน มันทำให้เราไม่ตื่นเต้น
ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่รู้ดีว่าเราพยายามมากแค่ไหน อยากให้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ค่ะทุกคนเราทำได้ค่ะ
ก็พยายามฝึกตอบคำถามในหัวเยอะๆ ให้มีไอเดีย เวลาไปสัมภาษณ์จริงๆ อยากให้มองว่าเหมือนเราไปแข่งกับตัวเองอะครับ อย่าไปเครียดว่าแบบคนนู้นดูดีกว่าคนนี้ พอมาเทียบแล้วมันจะเครียด
การเตรียมความพร้อมครับในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็การแต่งหน้าแต่งตัวนะครับผม
สิ่งที่ง่ายที่สุดที่ทำได้ก็คือเรื่อง grooming นะคะ grooming เป๊ะตาม criteria ที่แต่ละสายเขาชอบ อันเนี้ยถ้าเราทำให้ตัวเองรู้สึกเป๊ะสวยมั่นใจอะความมั่นใจเรามันจะออกมา
เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดครับ แล้วก็มู
มูช่วยอะไร
ความสบายทางใจมาที่หนึ่ง
จริง พอเราสบายใจไว้ก่อน
พอสบายใจเราทำได้ดี
จริงๆ ถ้าอยากสัมภาษณ์ให้ผ่านนะคะ มันไม่ใช่การท่องจำนะโค้ช มันคือการที่เราอะเอาตัวเองเข้าไปตอบในคำถามนั้น โค้ชจะมีการบ้านให้เราทุกสัปดาห์ แต่คุณรู้ไหมว่าการบ้านนั้นนะคือสิ่งที่สำคัญมาก มันคือ key ในการที่เราจะเอาคำตอบพวกนี้ไปตอบในการที่เราไปสัมภาษณ์
ได้ tips and trick มากมายไหมคะ ถ้าน้องลงมือทำจะประสบความสำเร็จได้เหมือนทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ลูกศิษย์สกายโค้ชแหม่มค่ะ